สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเป็นตอนกลางวันนะคะ หนูก็มีชุดมาแบ่งปันให้นะคะ เพราะว่าพี่ๆถามกันมาหลายท่านเลย แล้วก็หายไปนานหลายวันล่าสุดมาเมื่อวานนะคะ ที่เป็นชุดก็ มีพี่ๆถามกันมาเยอะก็เลยมาจัดให้อีกรอบนึงนะคะ เป็นชุด4ต้นเหมือนเดิมนะคะ ในราคา189 บาทนะคะ ส่งฟรีให้นะคะ แบบโอนนะคะ ถ้าปลายทางหนูขออยู่ที่200 บาทนะคะ เพราะว่าเขามีค่าธรรมเนียมเพิ่มนะคะ ใครสนใจชุดไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ จดชุดสำรองไว้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 วันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครสนใจชุดไหนก็จดไว้ได้เลย แล้วก็รีบโทรมาได้เลยนะคะ เพราะว่าบางต้นมันไม่มีสำรองในแต่ละชุดนะคะ ก็จะได้ต้นตามที่หนูถ่ายคลิปให้ดูไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยนะคะ เป็นกระถางสีทั้งหมดนะคะ อยู่ในชุดนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ชุดที่1นะคะ วันนี้หนูให้ไปชุดละ189 บาทนะคะ ส่งฟรีให้นะคะ ทั้งโอน โอนให้189 บาท ถ้าปลายทางหนูขออยู่ที่200 บาทนะคะ มีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ ว่าสะดวกแบบไหนนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ ตัวนี้เป็นชุดที่1นะคะ ชุดที่1ก็จะมีนี่ค่ะทิทักษิณ1ต้นนะคะทิทักษิณโตกัดลายสวยนะคะ แล้วก็จะมียอดมงกุฎไม่ด่างนะคะ1ต้นนะคะ นางรากสดแผงนะคะ ตัวนี้ก็จะสวยนะคะ ตอนโตมันจะแบบ มันไม่ป้ายค่ะ แต่ว่าสีมันสวยแล้วก็ใบแข็งนะคะ สีมันจะเหลือบๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นฤาษีมงคลนะคะ เป็นตัวแผงของเขานะคะฤาษีมงคลมา1ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่1ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นชุดที่2นะคะ ชุดที่2ก็จะมีตัวนี้ขอดูแป๊บนึงดูชื่อนะคะ อ๋อสีสาครนะคะ1ต้นค่ะ สีสาครนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีหงสุวรรณนะคะ1ต้นเริ่มกัดเม็ดมาบ้างแล้วนะคะ มีซูสีไทเฮานะคะ1ต้นค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแผงนะคะ แผงมาจากฤาษีโคบุตรนะคะ1ต้น เอ้ยฤาษีมงคลนะคะ แผงจากฤาษีมงคลนะคะ1ต้นอยู่ในเซตที่2ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเซตที่3ค่ะ เซตที่3ก็จะมีบอนเก่า1ต้นนะคะ สีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีมรกตสยามตัวนี้เป็นบอนเก่านะคะ ใบเขาจะผิวๆเม็ดแดงค่ะ เปิดนะคะ แล้วก็จะมีกัลยา1ต้นนะคะ มีสีสาครอีก1ต้นอยู่ในเซตที่3ค่ะ ต่อไปเซตที่4นะคะ เซตที่4ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ1ต้นค่ะ สีเข้มๆนะคะอัมพรนะคะนี่ค่ะอัมพรนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีหนุมานจองถนนนะคะ1ต้นเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ มีสีสาครอีก1ต้นนะคะ อยู่ในเซตที่4ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุดที่5นะคะ ชุดที่5ก็จะมีสัจธรรมนะคะ เปิด1ต้นนะคะ มีมรกตสยามค่ะ ตัวนี้บอนเก่าพิ้วๆนะคะ มีกัลยา1ต้นค่ะนะคะกัลยาเริ่มกัดมาแล้วนะคะแล้วก็จะมีสีสาครอีก1ต้นค่ะอยู่ในเซตที่5นะคะต่อไปชุดที่6นะคะชุดที่6มีสัจธรรมนะคะ1ต้นค่ะสัจธรรมเปิดๆนะคะแล้วก็จะเป็นบอนเก่านะคะ1ต้นใบดกมากนะคะนี่ มีเพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะสวยมาก นะคะ1ต้นค่ะต้นใหญ่เลยนี่ค่ะแล้วก็จะมีมรกตสยาม1ต้นนะคะอยู่ในเซตที่6ค่ะเซตที่6นี่ไม่เห็นสัจธรรมนี่ค่ะ เซตที่6ต่อไปเป็นชุดที่7นะคะชุดที่7นี่มีสีสาครนะคะเปิดสวยมากนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะมีหงสุวรรณ1ต้นนะคะเริ่มกัดเม็ดมาบ้างแล้วนะคะ มีตัวนี้จะเป็น พญาพันวังนะคะ1ต้นนะคะสวยมากอันนี้มันเหมือนใบจะดกๆนะคะ นี่1ต้นนะคะแล้วก็จะมีไก่นะคะตัวนี้เป็นไก่อัมพันธ์ค่ะ1ต้นกัดลายมาแล้วนะคะคุ้มมากนะคะเซตนี้เป็นเซตที่7ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุดที่8นะคะชุดที่8นี้ให้ดูภาพรวมก่อนนะคะมีเจ้าจักรพรรดินะคะตัวเก่านะคะกัดสีมาเรียบร้อยนะคะสวยมากนะคะ นี่ค่ะเริ่มกัดมาแล้วแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นซูสีไทยเฮานะคะ1ต้นค่ะสีแดงๆนะคะอันนี้เป็นฤาษีมงคลนะคะเป็นตัวแผงนะคะตัวแผงของฤาษีมงคล1ต้นนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะสาวโพธารามนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะตัวนี้เป็นไม้กัดสีขาวนะคะ1ต้นนะคะอยู่ในเซตที่8ค่ะต่อไปเซตที่9นะคะเซตที่9ตัวนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดค่ะแต่ว่าเป็นตัวแผงนะคะเขาไม่ด่าง นี่ค่ะมีต้นเดียวค่ะนะคะเจอหลงมานะคะเมืองเกาะเกร็ดไม่ด่าง1ต้นนะคะลูกไม้ใบถ้วยๆกลมๆนะคะ1ต้นค่ะเป็นทรงถ้วยๆนะคะนี่ค่ะหนูหันให้ดูด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมียอดมงกุฎไม่ด่างนะคะ1ต้นนี่ค่ะยอดมงกุฎไม่ด่างมีกุมภการอีก1ต้นนะคะนี่ค่ะอยู่ในเซตที่9นะคะเซตที่9ค่ะสวยมากวันนี้สวยทุกเซตเลยนะคะใครสนใจเซตไหนก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะมีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะมีหลายท่านถามมาบางคลิปหนูไม่ได้บอกว่ามีปลายทางนะคะมีปลายทางนะคะใครสนใจแบบไหนโทรมาได้เลยนะคะ ชุดไหนนะคะโทรมาได้เลยถ้าใครสนใจชุดไหนลองหาชุดสำรองไว้นะคะเผื่อชุดที่เราเล็งไว้มันไปก่อนนะคะก็ จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูใหม่นะคะต่อไปชุดที่10นะคะชุดที่10ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะตัวนี้เม็ดสวยมากนะคะแล้วก็จะมีฤาษีโคบุตรตัวนี้ออกแนวแผงนิดนึงนะคะนี่ค่ะมันจะติดเขียวเยอะหน่อยนะคะฤาษีโคบุตรแผงแล้วก็จะมีสุรเสนนะคะ1ต้นพญาสุรเสนค่ะเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ต่อไปกอนี้มันมาเป็นฟอร์มกอนะคะก็จะมีดาวเพียงดินอยู่ในกอเดียวกับนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกอนะคะ อยู่กอเดียวกับนกวายุพักนะคะ ตับรามเกียรติ์นะคะ สีชมพูสวยมากนะคะ หนูให้ดูนี่เป็นกอมาเลยนะคะ อยู่ในเซตที่ 10 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีทั้งหมด 10 ชุดนะคะ ใครสนใจชุดไหนก็รีบโทรมาได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละชุดส่วนใหญ่แล้ววันนี้จะไม่มีสำรองนะคะ แอบกระซิบไว้ ถ้าใครสนใจชุดไหนก็หรือว่าจดชุดสำรองมาด้วยก็ได้นะคะ ใครสั่งกี่ชุดก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครอยากได้โปรดีๆ แบบนี้ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ มันจะแจ้งเตือนนะคะ เวลาหนูลงคลิปจะได้เข้ามาชมเป็นคนแรกๆนะคะ พอดีบางทีคลิปที่เป็นชุดนะคะ เวลามันเด้งมันอาจจะเด้งช้านิดนึง ก็ ติดตามไว้ได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ